สวัสดีค่ะ วันนี้ All About Cactus Channel by Anne ก็ยังอยู่ในเรื่องของไข่ไดโนเสาร์หรือไข่มังกร ภาษาอังกฤษก็คือ Tephrocactus geometricus นะคะ ซึ่งในครั้งก่อนๆก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับการล่อราก การชำหน่อไปแล้วนะคะ ก็ติดตามดูได้ที่ลิงก์ด้านบนหรือท้ายคลิปนะคะ ใน EP แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แล้วก็ยังมีใน EP แปดสิบสอง นะคะ ที่พูดถึงเรื่องของเจ้าไข่มังกรวิธีการดูแลทำอย่างไรจึงจะเติบโตได้ดีด้วยนะคะ อย่างภาพที่เห็นนี้นำมาจาก แอล ไรเฟิล ดอท คอม นะคะ เป็นชำหน่อค่ะ ก็จะเห็นว่าข้อดีของเขาคือเขาจะได้รูปทรงที่แตกกระจายออกไปทุกทาง สวยงามนะคะ มีรากที่แข็งแรง แต่ข้อเสียก็คืออาจจะเจริญเติบโตช้าหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะทำจำนวนเพื่อจำหน่ายแล้วก็ก็แนะนำว่ากราฟจะดีกว่านะคะ ได้ผลเร็ว ได้จำนวนมาก เติบโตไวด้วยค่ะ สามารถที่จะเด็ดหน่อสดขาย หรือนำไปขยายพันธุ์ต่อได้อย่างเร็วเลย และเนื่องจากเขาอยู่ในอนุวงศ์ของโอพันเทียนะคะ เราก็นิยมที่จะกราฟบนตอใบเสมาค่ะ ตอใบเสมานี้ก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Opuntia cochenillifera นะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ ข้อดีของการใช้โอพันเทียก็คือเขาจะส่งได้ดีมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าเขาสามารถที่จะส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงได้ดีกว่าตอชนิดอื่นๆเลยล่ะค่ะ จริงๆแล้วตอโอพันเทียเนี่ยนะคะ สามารถใช้กราฟหน่ออะไรก็ได้ เติบโตไวมากค่ะ แต่หลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่สวยสู้กราฟบนตอหนามดำญี่ปุ่นไม่ได้ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าจะใช้กราฟในเชิงพาณิชย์ ก็แนะนำว่ารวดเร็วดีนะคะ แล้วค่อยหักหน่อลงเวลาที่เขาเติบโตเต็มที่แล้วก็เอาลงไปชำต่อไปค่ะ อุปกรณ์ในการกราฟก็เหมือนเดิมค่ะ มีมีดคมๆ เอาให้ถนัดมือเลยนะคะ จะเป็นคัตเตอร์หรือจะเป็นมีดบาง หรือจะเป็นมีดคว้านนะคะ แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สกอตเทป เหนียวๆนะคะ แล้วก็เจ้าไข่มังกรที่เราจะใช้ขาดไม่ได้ก็คือตอใบเสมานะคะ แนะนำว่าถ้าจะกราฟไข่มังกรเนี่ยควรเป็นตอที่ปลูกในกระถางมีรากแล้วนะคะ แล้วก็มีความหนาหนึ่งเซนขึ้นไป เอาละค่ะ ลงมือเลยค่ะ ก็ทำความสะอาดก่อน ฉีดแอลกอฮอล์แล้วต้องเช็ดให้แห้งนะคะ อย่าเฉือนลงไปทั้งๆที่แอลกอฮอล์ยังติดมีดอยู่ ค่ะ จากนั้นเราก็ เฉือนนะคะ ทีเดียวให้ขาดไปเลย ค่ะ ก็จะเห็นว่า ตอใบเสมาเนี่ยนะคะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆข้างในนั้นคือที่เก็บน้ำเลี้ยงนะคะ ส่วนท่อน้ำเลี้ยงเขาเองนั้นจะอยู่ที่ขอบขอบ ระหว่างสีเขียวกับ ที่เก็บน้ำเลี้ยงนะคะ ตามตรงที่มีดชี้ให้ดูนะคะ จะเห็นเป็นจุดๆจุดๆเห็นไหมคะ ตรงนั้นแหละค่ะคือท่อน้ำเลี้ยง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทาบหน่อลงไปก็ต้องให้ชนกันกับท่อน้ำเลี้ยงนะคะ และเราก็ มาหั่นเจ้า หน่อ ไข่มังกรที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้อยู่สองหน่อ หน่อนี้เป็นหน่อที่มีหนาม หนามดำนะคะ ค่ะจะเห็นว่าข้างในเขาเนี่ยเวลาที่เรา ผ่าออกมาแล้วที่เห็นเป็นสีขาวๆทั้งหมดนั้นคือท่อน้ำเลี้ยงเขานะคะ ท่อน้ำเลี้ยงเขาจะมีขนาดใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราเพียงแต่เอาท่อน้ำเลี้ยงตรงเนี้ยไปประกบกับท่อน้ำเลี้ยงของใบเสมาที่เป็นจุดๆๆตามแนวขอบ เท่านั้นเองนะคะ ให้แนบสนิท ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราอาจจะผ่าสีแค่นี้นะคะ หั่นท้ายออกนิดนึงแล้วก็วาง ประกบลงไปเลยก็ได้ค่ะ จะเห็นว่าเขาก็จะเหลื่อมๆออกมาข้างนอก หน่อยนะคะ เพื่อให้ตัว ท่อน้ำเลี้ยงสีขาว ชนกันกับท่อน้ำเลี้ยงของใบเสมาค่ะ นะคะ นะคะหมุนให้ดู แล้วก็ดูว่าเขาแนบสนิทนะคะ จากนั้นก็เอาทิชชู่แตะที่ สกอตเทป เพื่อที่ว่าเวลาเราดึงออกหลังจากหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะคะ เขาจะได้ไม่ดึงเอา เจ้าหน่อที่เราอุตส่าห์กราฟเอาไว้ติดออกมาด้วยนะคะ เพราะเวลาเขาที่เขาติดใหม่ๆเขาก็ยังไม่มั่นคงนะ เราต้องค่อยๆดึงออกนะคะ ครั้งแรกก็ติดเพื่อที่จะตรึงตำแหน่งไว้เฉยๆ พอรอบที่สองเราก็จะออกแรงกดนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาแนบสนิท แต่ไม่ต้องแรงจนเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อเขาช้ำค่ะ เอานิ้วมือรูดสกอตเทปให้แนบติดทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้าเขาเผยอออกมาเวลาโดนความร้อน อากาศร้อนๆอย่างช่วงนี้นะคะ สกอตเทปอาจจะ หลุดออกมาได้นะคะ ก็จะทำให้เขาติดไม่สนิทค่ะ คือติดแต่ว่าไม่ติดโดยรอบ นะคะ มีเนื้อที่ก็ กราฟไปอีกหน่อหนึ่งเลยนะคะ เวลาที่ หน่อใหม่จะออกนะคะ เขาจะออกได้จากตุ่มน้ำทุกๆตุ่มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือด้านบน ช่วงนี้ก็ต้องระวังอย่าให้โดนน้ำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าโดนน้ำนี่มีสิทธิ์เน่าได้เลย ลองดูอีกทีนะคะ ตัดทีเดียวให้ขาดไปเลยค่ะ ส่วนที่ตัดออกไปนั้นเอาไปชำต่อได้นะคะ จะได้มีตอใบเสมาไว้ใช้อีก อันนี้จะปาด ระนาบนะคะ เพื่อที่จะได้วางคว่ำไปเลยนะคะ ตามแนวยาวนะคะ คราวนี้ไม่ใช้ทิชชู่นะคะ แต่ใช้สกอตเทปด้วยกันติดกันเองเพื่อให้ เอ่อ เขาไม่ดึง กระชากเอาหน่อหลุดออกมานะคะ เวลาที่แกะออก ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ครั้งแรก ตรึง และครั้งที่สองก็กดน้ำหนักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาติดแน่นขึ้น อันนี้เป็นอีกหน่อหนึ่งนะคะ เป็นไข่มังกรที่ตุ่มหนามเป็นลักษณะเรียบไม่มีหนามนะคะ ค่ะ ก็แปะไปเลย สองอัน ค่ะ อาจจะเอาสกอตเทปติดตามแนว นี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ อ่า ป้องกันน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็แนบสนิทดี พอเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ ที่ที่มีลมพัดผ่านได้ดี แล้วก็มีแสงสว่างส่องถึง ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็สามารถที่จะแกะสกอตเทปออกมาได้ อันนี้ก็แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าในทุกชิ้นที่กราฟเอาไว้ก็ติดได้ดีเลยค่ะ สำหรับการรดน้ำนั้นก็รดที่ เอ่อ บนหน้าดินนะคะ สองวันค่อยรดทีก็ได้ อย่าให้โดนส่วนที่กราฟนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ ผลงานของต้นที่กราฟไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน่อเขาจะแตกออกมาทางด้านข้าง นะคะ มีหนึ่ง สอง มีสามหน่อด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่อยากจะกราฟไข่มังกรนะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ยังไงเพื่อนๆก็ ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจกันค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับ All About Cactus Channel by Anne ค่ะ สวัสดีค่ะ